นักท่องเที่ยววัยรุ่นชายหญิงค่ะที่เกิดหลงป่าบริเวณน้ำตกโตนงาช้างนะคะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเจ้าที่พยายามที่จะค้นหากว่าหนึ่งชั่วโมงจนสามารถพบตัวและก็ปลอดภัยทั้งคู่นะคะ ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะเจ้าที่มีการรับแจ้งนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวสองคนชายและหญิงค่ะหายออกไปนะคะหลังจากเดินทางไปท่องเที่ยวที่น้ำตก ซึ่งเจ้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างนะคะรับการประสานจากผู้ปกครองของนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นวัยรุ่นชายหญิงอายุ สิบเจ็ด กับ สิบเก้า ปีค่ะว่าทั้งคู่ได้ขึ้นไปเที่ยวบนน้ำตกโตนงาช้างนะคะซึ่งตั้งอยู่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยทั้งสองคนเกิดพลัดหลงในป่าบริเวณชั้นสี่ของน้ำตก แล้วก็หาทางออกมาไม่ได้นะคะทำให้ทางเจ้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต้องระดมกำลังกันออกค้นหาบริเวณรอยต่อระหว่างชั้นสามกับชั้นสี่เป็นเวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงรวมถึงประสานหน่วยกู้ชีพทุ่งตำเสาเตรียมพร้อมช่วยเหลือปฐมพยาบาลกรณีที่อาจจะได้รับบาดเจ็บ จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะก็ไปพบตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองคนโดยทั้งคู่ปลอดภัยโดยพบว่านะคะพลัดหลงเข้าไปอยู่ลึกในป่าห่างจากสายน้ำตกพอสมควรค่ะโดยฝ่ายชายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากข้อเท้าแพลงแล้วก็ถูกทากกัดเจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยการนำตัวลงมาข้างล่างอย่างปลอดภัยซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งสองรายนะคะเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกโตนงาช้างตั้งแต่ช่วงสายของวันเกิดเหตุแล้วก็ได้เข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลเส้นทางขึ้นน้ำตกจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ขึ้นไปท่องเที่ยวตามปกติกระทั่งเดินพลัดหลงออกจากเส้นทางหาทางออกไม่เจอค่ะจึงได้มีการโทรประสานไปยังผู้ปกครองเพื่อช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปช่วยเหลือ โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการติดต่อไปให้ทั้งสองคนส่งพิกัดจุดที่อยู่บนน้ำตกมาทางไลน์เมื่อได้พิกัดที่ชัดเจนค่ะจึงขึ้นไปตามหาจนพบตัวและก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยซึ่งขณะที่เจ้าที่ไปพบทั้งสองคนนะคะก็ได้มีการยกมือไหว้เจ้าที่ด้วยความขอบคุณที่ได้ให้การช่วยเหลือและก็พบตัวทั้งสองคนทั้งนี้นะคะหลังนำตัวลงมาจากน้ำตกแล้วก็พักเอาแรงค่ะแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรมากนักจึงได้ขอเดินทางกลับเองสำหรับน้ำตกโตนงาช้างนะคะเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นน้ำตกนะคะที่มีความสูงระดับเจ็ดชั้นแล้วก็เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งคนในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดนะคะมักจะนิยมขึ้นไปเที่ยวโดยเฉพาะเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ